Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
Good morning everyone. Today I want to review about fan cooling. สวัสดีกับทุกๆคนนะครับ สวัสดีกับ ชาวโลกทั้งหลายนะครับ ชาว YouTube ทั้งหลายวันนี้ กระผมดรแจ็คอีกแล้วนะครับ วันนี้จะได้มารีวิวเกี่ยวกับ เครื่องดูดความร้อนของโน๊ตบุ๊กนะครับ ถ้าโน้ตบุ๊กของใครนะครับ ใช้งานไปแล้ว อย่างเช่นโน้ตบุ๊กรุ่นเก่าๆนะครับ ที่มันไม่มี เคสที่เป็นสแตนเลสหรือว่าเป็น cooler นะครับที่ระบายความร้อนนะครับ อย่างเคสพลาสติกอย่างนี้นะครับ แบบ โน้ตบุ๊กตัวของผมนะครับ มันก็จะ บางทีถ้าเราทำงานหนักๆอย่างเช่นเล่นเกมเอยตัดต่อวิดีโอเอยอย่างเงี้ยครับ ก็จะร้อนจนดับได้นะครับ แล้ววันนี้กับผม ก็ได้สั่งซื้อเจ้าตัวนี้นะครับ มาจาก Lazada นะครับ ราคาก็ 790 กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ครับ รุ่น M18 อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ เรามาลองดูกันว่า มันจะใช้งานได้ดีได้จริงหรือไม่นะครับ ก่อนอื่นก็มาดูวิธีประกอบกันก่อนนะครับ วิธีประกอบเจ้าเครื่องตัวนี้ ดูสิว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับ มันมีตัวซิลิโคนนะครับ ที่ให้เลือกหลายแบบนะครับ เป็นตัวหน้าดูดความร้อน นะครับ เราก็เลือกตัวที่มันเข้ากับ ตัวโน้ตบุ๊กของเรานะครับ ก็คือตัวระบาย อากาศจะเป็นช่องพัดลมนะครับ ช่องพัดลมตัวนี้ ของผมมันจะเป็นช่องใหญ่นะครับ ช่องพัดลมใหญ่หน่อย ก็จะใช้ตัวใหญ่สุดแล้วกันนะครับ ใช้ตัวนี้ อันนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเป็น ที่สำรองสำหรับ ขาของเจ้าตัวนี้นะครับคุณจะเห็นมันเป็นปุ่มเป็นปุ่มใช่ไหมครับ4ปุ่มนะครับสมมติว่าขามันหลุดไปหรือว่าขาดหายไปนะครับ เราก็ใช้ เจ้าตัวนี้นะครับ ใช้แทนได้ อันนี้น่าจะเป็นฐานรองของมันนะครับ ฐานรอง แล้วก็มี ตัวจุกซิลิโคนนะครับ3จุก ไว้ใส่กับเจ้าตัวนี้นะครับ ผมจะประกอบก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ จะได้รูปแบบนี้นะครับ แล้วก็ ทำการใส่ เจ้าซิลิโคนนี้นะครับเข้าไปกับหัวจุกของตัวเครื่องก่อนนะครับ หัวจุกของตัวเครื่อง ใส่เสร็จแล้วนะครับใส่เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็เอาเจ้าตัวจุกนะครับ เจ้าตัว ฐานรองนี้นะครับเอาประกอบเข้าไปนะครับ มันจะมีช่อง มีรูนะครับ2รูแล้วก็จะมี2ขาอย่างนี้นะครับแล้วก็ เอาประกอบเข้าไปเลยนะครับ โอเคครับ ทีนี้ก็จะได้เป็นเครื่องแบบนี้นะครับ ต่อไปเป็น สายนะครับ สายไฟเข้านะครับ Input USB นะครับ ตัวนี้จะใช้ไฟ 5 โวลต์นะครับ จะเห็นเป็น ไฟ 5 โวลต์ นะครับ ใช้เสียบกับพวก อะแดปเตอร์ อย่างพวกอะแดปเตอร์ชาร์จอะแดปเตอร์มือถือโทรศัพท์ทั่วไปนะครับใช้เสียบกันได้ หรือว่าจะใช้เสียบกับ Notbook ของคุณเองก็ได้นะครับ เมื่อเอาออกเสร็จแล้วเราก็จะได้นะครับ สายมันนะครับ อันนี้ก็คุณก็เก็บไว้นะครับเก็บไว้เก็บเข้าที่ สายตัวนี้ก็เสียบ เข้ากับ อะแดปเตอร์ของตัวเครื่อง นะครับ เราก็จะได้เป็น เครื่องดูดความร้อนแล้วนะครับ ทีนี้ใช้งานเราจะใช้ยังไงนะครับ คุณก็ ยกจุบเครื่องโน๊ตบุ๊กของคุณนี้ขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ยกขึ้นมาแล้วก็เอาเครื่องตัวนี้ ให้มันพอดี วางในตำแหน่งให้มันพอดีกับ ช่องลมนะครับ ช่องระบายลม ท่านก็วางมันลงไปอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะได้อย่างนี้นะครับ คุณก็เสียบ USB ของมันนะครับ เข้ากับอะแดปเตอร์ 5 โวลต์หรือว่า เข้ากับ USB Notebook ของคุณได้เลยนะครับปึ๊บ เสียบเข้าไป เห็นไหมครับ ตัวเลขดิจิตอลนี้จะเป็น ตัววัดอุณหภูมิขององศานะครับ เห็นไหมครับ เมื่อกี้ 35 เพิ่มขึ้นมาเป็น 36 องศานะครับ ก็หมายถึงลมร้อนจากตัวโน๊ตบุ๊กมันได้ไหลผ่านเข้ามาถึงตัววัดองศาแล้วนะครับ ก็จะร้อนขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าเครื่องของเราทำงานหนักก็จะร้อนขึ้นไปนะครับ แล้ว วิธีเปิดใช้งานก็คือ กดปุ่มตัวนี้นะครับ 1 ครั้ง เครื่องก็จะหมุนนะครับ นี่รู้สึกถึงลมออกได้เยอะเลยนะครับ รู้สึกว่ามันจะมีหลายระบบนะครับ ระบบเบา ระบบแรง ลองกดอีกหนึ่งครั้ง รู้สึกว่าเครื่องจะเร่งขึ้นนะครับ แรงขึ้น เครื่องจะแรงขึ้น คุณจะเห็นได้ว่าตัวเลขจะเพิ่มขึ้นมานะครับ 36 องศา เป็น 37 องศานะครับ หมายถึงลมร้อนที่มันได้ดูดเข้ามาเนี่ย มันได้ร้อนพอสมควรที่จะ เพิ่มอุณหภูมิ ของตัวนี้นะครับ เราจะสงสัยว่า เอ้า ทำไมเครื่องดูดความร้อนแล้วทำไมมันต้องร้อน ทำไมมันไม่ลดความร้อนลงไป ก็เพราะว่า ความร้อนเนี่ยมันจะลดจากตัวโน๊ตบุ๊กของเรานะครับ แล้วความร้อนมันจะส่งผ่านตัวนี้นะครับ ทำให้ตัวนี้เลขก็เลยเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วความร้อนจะส่งผ่านออกมาจากตัวข้างหลังอีกทีนะครับ ตัวนี้นะครับ คุณจะมองไม่เห็น ผมจะใช้ทิชชู่ อันนี้ให้ดูนะครับ เห็นไหมครับลมจะเป่าพัด ออกไปครับ แค่นี้คุณก็จะได้ Notbook ที่เครื่องไม่ดับนะครับ ที่ทำงานแล้วเครื่องไม่ร้อนเกินขนาดนะครับ การทำงานของเจ้าตัวนี้ก็คือ กดอีกครั้งปุ๊บมันจะหยุดนะครับหยุดเครื่องทำงาน แต่ว่า ตัววัดอุณหภูมิก็ยังทำงานอยู่นะครับ กด1ครั้ง มันจะทำงานเป็นระบบออโต้นะครับ ระบบออโต้ก็คือ มันจะวัดความร้อนว่าถ้าร้อนมากร้อนน้อยมันก็จะหมุนไปตามนั้นนะครับ แต่ถ้ากดอีก1ครั้ง ไฟเป็นสีเขียว การทำงานของมันก็จะ เร่งไปจน ทำงานถึงขีดสุดนะครับ ปั่นเร็วสุดนะครับ โหมดนี้ ก็ขอขอบคุณ กับผู้ชมทาง YouTube นะครับ ที่ได้ รับชมคลิปของกับผม ได้รีวิวคลิปในวันนี้นะครับ เป็นทางออกนะครับทางออกหนึ่ง ของ Notbook ของท่านที่มี Notbook ที่ร้อนเร็วร้อนจัดนะครับ ก็ใช้วิธีนี้ไปซื้อตัวนี้มา เอามาดูดความร้อน ก็เป็นทางที่แก้ปัญหาได้เหมือนกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชม Thank you for watching.